ธุรกิจดอกไม้ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม ทำให้ทางการท้องถิ่นหาแนวทางพัฒนา เพิ่มมูลค่าดอกไม้และพัฒนาการท่องเที่ยวที่ใช้ดอกไม้เป็นจุดขาย ในช่วงวันหยุดวันแรงงาน 5 วัน ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม ตลาดดอกไม้โต่วหนานในมณฑลยูนนาน ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายดอกไม้สดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เนืองแน่นไปด้วยผู้ซื้อดอกไม้ ในเมืองหยานเฉิงมณฑลเจียงซู ดอกทิวลิปกว่า 30 ล้านดอกกำลังบานสะพรั่ง กลายเป็นทะเลดอกไม้อันตระการตา ดึงดูดนักท่องเที่ยววันละกว่าแสนคน ให้มาชมและซื้อผลิตภัณฑ์จากดอกไม้นานาชนิด เมืองหนานเนียวในมณฑลเจียงซี ชาวบ้านและทางการเมืองพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวสายดอกไม้ และขายบอนไซขนาดต่างๆ ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด นายกเทศมนตรีเมืองหนานเนียวบอกว่า ปีนี้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรในชุมชน น่าจะสร้างรายได้มากกว่า 2,000 ล้านบาท ช่วยให้คนในท้องถิ่นมีงานทำกว่า 3,000 คน ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สำนักงานป่าไม้และหญ้าแห่งชาติ และกระทรวงเกษตรและกิจการชนบท ร่วมกันวางแผนส่งเสริมการพัฒนาที่มีคุณภาพสูงของธุรกิจดอกไม้ โดยเสนอให้มีการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาดอกไม้ ซึ่งจะทำให้ภายในปี 2025 ธุรกิจดอกไม้จะมีมูลค่าสูงถึง 1.5 ล้านล้านบาท